มาสุมเจ้าตำบักหุ่ง ถุงสิบห้าพัน สิบห้าพันกับประมาณ สิบห้าบาท อู้ มะฮุงเหี่ยว มาไม่ได้ เอากินบริมดนะ มาลงมากินน้ำกันนี่มันยังแซ่บ
เบิ่งน้องหน่อยเด้อ
อวยมาทางนี้อีนี่มาอวยอวยมา
เบิ่งเบิ่งน้องหน่อยเด้อ
อวยไป
อืมผักก็ไฮไลท์เติบแล้ว
อวยไปอวยไปอวยไป
มึงอยากยังนาง เอาแล้วอีกอันหนึ่ง อยากเข่าก็มากินเขาโลดไป
มันที่
เออเอาโลดอันกีบไปเอาโลด
อืมแซ่บอยู่
คนไปเถาหมักน้ำฝอยบ่ ป้าให้ไปเถาเผ็ดกินเถอะเจ้า เบิ่งเบิ่งไปเถาเผ็ดกิน อืม ไปเถาเผ็ดกินได้เซยถือว่าสุดยอด มาเด้อมาเด้อ มากินตำมะฮุงกับแม่เฒ่าเผ็ดเด้อ
อืม
เจ้าอือพักเป็นกระกองอยู่นี่ละ
ไปเลยนะ
ไปเอามากระถินมาได้มากระถินสามสิม สามสี่มันยังเกาะ
ทำจีพวก
สามสี่ผู้ สบายดีเด้อสบายดีตอนเที่ยงเจ้ามามา ตำบักหุ่ง บริตำเองแล้วไปซื้อเพิ่น สิบห้าบาทเจ้า อืมบางห้างเขาก็ใส่ให้ตอนนำบางห้างก็แล้วแต่ลูกค้าอยากใส่เขาก็ใส่ให้บางห้างก็บ่มี
นี่บ่ตอน
บ่มีไปทักห้างบ่มีนะตอน มาห้างสองเลนพอ
กับข้างตลาดเบื้องเหนือ
อืมห้างสองเลนงับมิดสันลงไปพอ มีแหละตอน
ตอน ใส่ตอนนี้เด้อฟาดโลด
อืม
สามตอน
พอแต่ว่าก็มันยากแล้วเขา อืมผมจะ ลงไม่เท่ากิน เราสิกินได้จากคำเลย
จำหนังไหม
กินกินก่อนกินก่อนเราชีพตำลังเราให้กินสวงปากเลย สวงปากนั่นเลย
มันเป็นยังไงนางทิพย์นะ มันแล้ว
เก่งหลาย
ไปละ
เก่งหลาย มะฮุงเหิม เหิมแต่มะฮุงเหี่ยวนะไม่เขาผัด ผักอะไรใส่ตู้เย็นเมียนแล้ว แต่มันยังออกแบบเหี่ยวๆ อืม
เราไปเป็นเพื่อน
บ่ว่า
ไม่เจอให้ในโทร
บ่ว่าเรากินยังไม่ทาเพชรกินยังก็เป็นตาแซ่บจังอ่ะ
ศัพท์ ไม่เจอไม่ในโทรศัพท์ไม่เจอไม่ในโทรศัพท์ ไม่เจอไม่ในโทรศัพท์เลย
บัวบัวบัว
ไปแม่
อืม มันยังไม่เท่าเนาะ แจ่วยัง
เดี๋ยวป้า
แจ่วป้า มากระทินไปแม่นี่เขาจะมากระทินนี่มันอยากหวานนะมากระทินนั่นฮะ
สินพัน
แซ่บได้เออกระทินพันหมังใหญ่ๆ หวาน อืมข่อยเคยกินมาสองต้นสามต้นนี่นะหวานหวานมากระทินเนี่ย ถ่ายไม่เท่าเพชรกินก้อนเจ้าหน้าที่ถ่ายเจ้าของ
อืมถ่ายเพียงวะ
<laughs> เอ้าเฮาเอาคลิปตัวเจ้ากินข้าวป้าเราไปแต่แซ่บแต่อยากนำเด้ว่ะ ไม่เท่ามันยังวะ
อยากบังคับ
เจ้าบ่เห็นบ่ โทรศัพท์เจ้าบ่มีแบตเอ้า บ่ได้มีเน็ตอีก
เสียเสีย
ไปสากโลด มันจะ ไปฟังหูเพิ่ม
ทั้งกินทั้งให้
จะได้ใส่มะกอกบ่มีเนื้อนะ
อืม
กอกเหี่ยว มันน่าก็ขึ้นไปสิบอกแล้วก็ ก็อื่นผ่านมัด
ก็จะมากรอบ
ผ่านนำมะกอกกับ ของหงมันบ่เด้งเนาะ หงเหี่ยว
มากรอบอยู่
เผ็ดโพด
อืมกรอบอยู่
อาจจะนั่งสลิว
ก็มะกอกบ่อยากนอนตลาดเนาะ
กับกินกับ
กินนี่เลย กินนี่
บ้า กินกับหมู
อย่าลืมมาถั่วมาลงมาถักเด้อ
<coughs>
อันนี้บ้า
นี่
กินน้ำซุป โอ้แซ่บขนาดน้ำซุป
ไปเป๊ปซี่ให้แม่กินไป
ไม่ไหว
ดูให้แม่ยา
ไปบะ
ไป
เฮ้ย
แค่ไปเสียบะ
ลง
แค่ไปเสียบะ
ไอ้กา ไอ้กาเมื่อกี้สั่งไอ้กาใช่ไหม เสียบดีเสียบดี แบบเด็ก พอพอหมดแล้ว
ทราบปะลูกปะ ขนาดบอก แต่เอ้ย
ตาย
ได้ไหมเท้า ก็จะใช่
ว้าย
อืม
กินยังวะ จะเช่าเพชร
เกลือ
สู้ ปลาป้องน้ำตาลไม่ได้สู้ กูบูจะเตียงคุณ โอ้ย บูไว้เลย
เฮ้ยเฮ้ยไว้เห็นยอดเถอะ มาจอกคอยตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้
เบิ่งนะ
บอลแลนไหมลูก
สาเอ้ยซ่ามาแม่ลูก คือไห้แท้ ไปเด้อแม่สิไปเด้อขี่รถไป มากินแกงไหม
จะได้กินเท่าไหร่บะ
นี่แบบโอ้ยเลย แม่กินน้ำ น้องกินน้ำ
เอาเจาะไป
โอ้ยกูบริขี่
เอาเจาะ
สองหมื่นแล้ว
ไม่ใส่น้ำเลย
เออจงไว้ของกินเด้อ มันสิกินเจ้าผู้เดียวได้
เดี๋ยวเราลงเนาะ บ่เราจะกลับไป
อะไรน้องควัก
แม่มาอุ้มพี่ก้าแม่
ว้า
จะพาน้องลงมาเลย
บ้า
พาน้องลงมา
น้องเจ็บกินน้ำกันที
มากินน้ำดอก
มันที่ขึ้นมาน้ำ
มันขึ้นมามันแน่งอยากเจ้าลงมามันก็บ่อยาก ลงมา ลงมา ตก อีด้ามาเอานะลูกมึงนี่เด้อ
เบิร์ด ไปไหมผักเครื่องเองไปไหม เมียนเครื่องเองเด้อ นี่บ่ ฮะ หนึ่งสอง
ว่าดิว่าสิ
ผักเครื่องเองเดี๋ยวนี้
แม่มา
มาแล้วกับพ่อ อืมหมูลำตา โหดพ่อ
ตำที่
ทำแน่ โทรศัพท์เนาะ โอ้โทรศัพท์ ตำมะฮุงตำมะฮุงผู้บ่าว
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาอีก
พอแล้วลูก
บักพริกกา
พี่นั่ง เฮ้ยเอาพี่ทิพย์ ไป
กูจัก จะไปใส่ พวงเลย อีพวงเลยเดี๋ยวนี้ กูจักบนนางมาอยู่เลย
ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยน้อยลาเด้อลงปลาออกมา ไปส่งกันมากินหนาน้องบ๊ายบายไปแท้